สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะ ไม่ได้ทักทายก็ขอโทษด้วยนะครับ FC เนาะ ทำไมนะครับถึงให้ช่างศอกนะครับ ออกมาโลดแล่นนะครับ ในโลกโซเชียลนะครับเนาะ บอกไว้เลยนะ พอดื้อๆ ดาๆ เศร้านะครับ <laughs> เศร้านะครับ ถ้าโดนมามันไม่ได้ช่วยเหลืออะไรนะ ไม่ได้บอกให้เว้าได้ล่ะ เว้าเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ไม่ได้บอกให้เว้าได้ แต่ไปเว้าเฮ็ดหยังนะ แล้วแต่แหละ ไม่ยุ่ง <laughs> นะครับนะ <coughs> ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวนะครับ พี่น้อง FC แต่โดนมาน่ะนะ อีนี่จะเอาตัวมันเอาตัวรอดนะครับ พี่น้อง FC นะ พอโดนมานะครับนะ ตอนนั้นก็มีปัญหากันนะครับ ปัญหาเรื่องอะไรกูก็ได้ยินแว่วๆ มานะ นะครับ ได้ยินแว่วๆ มา เขาไปขอยืมเงินกับมึง มึงก็ไม่ให้เขาใช่ไหม <laughs> ขนาดกู <coughs> กูยืมกับมึง กูยืมกับมึง มึงบ่ให้กู มึงถามสลับสไล มึงก็มาเว้า มาประจานกูอีกบัดนี้นะ มึงคิดว่ากูสิอายติ กูบ่ได้อายจักเม็ดนะ แล้วมึงถามหาสิแตกหยัง บ่ให้กูมาประจานกูอีก อีห่ามึงนะ <laughs> เออ <coughs> มึงสิถามหาสิแตกหยัง อีห่ามึงนะ มึงบ่ให้กูยืม มึงก็ว่า เออ บ่มี แล้วก็จบก็อย่า มึงจะมาถามสลับสไล อีห่าต่ำนี่นะ เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ ก็แบบนี้แหละครับนะ ถ้าออกมา ถ้ามาซื้อเชื่ออีนี่นะครับ พี่น้อง FC นะ ทำไมถึงเชื่ออีนี่ครับตอนนี้ พอได้แก้กับมันอยู่ พอได้กินอยู่ครับผม พอได้กินอยู่ จัก 5 จัก 10 อยู่ พอได้แก้อยู่ครับพี่น้อง FC นะ เออ <laughs> พอได้แก้ครับผมนะ นะครับ แล้วต่อจากนี้ไปครับผม งานก็ไม่มีแล้วบัดนี้ ไทกลางบ้านบ่จ้างบัดนี้ครับ ในนิทานเรื่องนี้ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเขาก็บ่จ้างบัดนี้ครับ ซวยอีกบัดนี้ ติงตายอีกบัดนี้ เออ
หาถ้าจ้างเถอะมันนั่นแหละ ลูกค้า VIP
เออ ก็ถ้าเฮ็ดเจ้าของมันนั่นตัวบัดนี้
จ้างผู้เดียวนั่นแหละ
เออ ค่ารถผัดไหว ค่างวดรถเพิ่นเนาะ เดือนหนึ่งคราวเดียวเด้ครับ หายใจทันฮอดท้องเลยเนาะ
บ่แม่น
เออ นะ พี่ไทยมุงสวัสดีครับนะ เดือนหนึ่งบ่ทันเหิงไดครับพี่น้อง FC หายใจบ่ทันได้ฮอดท้องไดเนาะ แป๊บเดียวครับพี่น้อง FC นะ ไปหลงคารมหลงเชื่ออีหยวกอีกบาดนี้ครับ
ไว้กู้เนาะ รถหมดงวดแล้วก็
ขาย
โอ้ย
รถหมดงวดหมดล่าเลยเนาะ แม่นบ่มีภาระ
หาเงินใช้อย่างเดียวก็บ่
โอ้ บาดนี้ครับ เอาเลย จัดเลย เพิ่นว่าครับ บาดนี้ คันเก่าก็ขายบาดนี้ครับ ก็เอาไปแล้วสิขี่คันใดครับบาดนี้
ชีวิตอยู่นะมั้ง
น่าจะบ่ขี่ควายเนาะ
มีหยังก็ต้มใส่ตัว
ควาย
มีดินมีดอนก็ขายใส่
เฮ็ดคือตามีเว้านี่บ่เนาะ บ่าวเอ้ย จะได้รถตู้ว่าเนาะ กูเองในตะลุ่มตะล่างขายแม่นหมด <laughs> ขี้ดินขายเบิดทั้งหน้านะครับ รถก็บ่ยั่ง ขี้ดินก็บ่
ส่งบ่วิด
เออ บ่าวเอ้ย
ขี้ดินก็ขายหมดแล้ว
ลำไรแม่มันหยังบ่ว่าขายหมด โอ้ย นาเราจะได้หน่อยที่ขายเมียนเมาหมด โอ้ แน่นอนว่าใจเจ้านี่ก็
ขายบ่แม่นไว้ว่าชีวิต
ไว้รถก็บ่ยั่ง บัดนี้ขี้ดินก็บ่เหลือครับบาดนี้ <laughs> สิไปชนไปนอนไสครับ มันก็บ่มุมวัดคือเก่าแล้วครับ พี่น้อง FC นะ เว้าก็อย่าให้บาปครับพี่น้อง FC เนาะ <laughs> เว้าแล้วก็อย่าบาปครับเนาะ เออ นะ แม่นแล้วครับ มันเอาได้อยู่เลยครับเนาะ ยามส่ง
เอาได้หมดแล้ว นั่นล่ะ ไผสิบ่จักอันใดมันหรู อันใดมันงามเนาะ
มันไผสิบ่จักเนาะ จีกถุงคว้ากแล้วแม่นเนาะ พี่น้อง FC เลือกตัวสีมันเนาะ <coughs> มันไผสิบ่จักเนี่ยมันคักเนาะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง FC นะ
มันมีศักยภาพสูงบ่
ยามส่งนี่แล้วครับพี่น้อง FC เนาะ <laughs> ขนาดก็ออกรถหาเงินเนี่ยก็ยังเจ็บหัวอยู่นี่ <laughs> ขนาดมันพาไปหาเงินได้ครับเนี่ย เออ นะ
แม่น สุดท้ายหมอลำไฟใส่เหลือแต่หำ
บ่เหลือหยังครับมันนะครับพี่น้อง FC เห็นบ่ ปัดปันให้อยู่บัดนี้ ปันทั่วปากบัดนี้ ปัดเล่มมาอยู่น้ำมันบัดนี้
เออ
บ่ได้สิทธิ์หยังครับพี่น้อง FC สิทธิ์อะไรไม่ได้เลย สิขายก็ยังไปบอกมัน ยังไปครอบมันคือเก่าครับบัดนี้
เงินก็เอาไปให้มันคือเก่า
เออ เงินก็ไปให้มันคือเก่า บัดนี้ก็มันก็ทำบ่ปากันแล้ว แม่นบ่ครับพี่น้อง FC เจ้าคือว่าจังได๋ซั่นน่ะ ฮะ มันก็ซ้ำบ่มิดบ่มุมคือเก่าแหละแม่นบ่พี่น้อง FC แล้วเหลือหยังครับ ได้หยังครับบัดนี้ ได้แต่ว่าได้ขาย <laughs> คิดพอส่ำใด เออ มันจอดไว้มันก็บ่ได้เต็ง บ่ได้ทับคออยู่ได้แม่นบ่ครับพี่น้อง FC เนาะ
บ่ได้มีงวดเนาะ
เออ งวดก็บ่ได้ถามเอา บ่ได้เดือดร้อนอะไรแม่นบ่
บ่ได้ไถได้ใช้
สันดูสันมันก็ไปได้แม่รับจ้างไถแม่นบ่ครับพี่น้อง FC เนาะ
บ่ได้เงินอยู่เนาะ
เออ แม่นบ่ สันดูคันมันแม่นบ่ครับพี่น้อง FC ขายแล้วมันได้หยังครับ บ่ได้หยังครับ บัดนี้ได้แต่ตัวเลขบัดนี้ครับ <laughs> เออ คิดพ้อส่ำใดครับ ปัดไปซื้อใหม่ลองมึงดูครับหั่น
ว้าย 800,000 900,000 เด้อ
ถ้าปิดอันนี้ปึ๊บ บัดนี้ปิด ธ.ก.ส. ไปกู้ ธ.ก.ส. ไปซื้อไปดาวน์ใหม่มึงดูครับ เริ่มต้นใหม่คือเก่า หมดงวดก็สภาพคือเก่านี่แหละครับ แน่ คิดพ้อใดบัดนี้ ประตูขายมาเดี๋ยวปึ๊บ บัดไปใช้หนี้บัดนี้
<laughs> บัดอยากได้บัดไปกู้ได้อีก
โอ้ อยากได้ใหม่ไปกู้ ธ.ก.ส. ใหม่ที่บาดนี้ แม่
มันบ่ได้ให้คือเขา
นะครับ พี่น้องเอฟซี
อันนี้ได้ซ้ำ เออ นี่ได้ดิ
นะ เออ บ่ได้คือนั่นไดครับ พี่น้องเอฟซี แม่หมอพี่มิตรนะ มันเหลือหยังครับ บ่ได้เหลือหยังบัดนี้ จอดไว้มันก็บ่ได้ทับคอไว้อยู่นั่นแม่นเนาะ งวดก็บ่มี
ขายที่ดินเพื่อซื้อรถ เขาคิดได้อย่างไร
จักแล้วครับ พี่น้อง
มีแต่ค่าใช้จ่าย มีแต่ค่าเสื่อม
ว้าย จะมาจอดห่มผ้าไว้มาขี้โก้อยู่ดูโถนะครับเนาะ บ่เว้าได้ เขาบัด 47 48 เนาะ เขาซื้อมาเนาะ พี่น้องเอฟซีเนาะ แม่นบ่ล่ะ
โอ้ ได้คนมีเงินเดือนเนาะ
เขามีเงินเดือน เขาคิดว่า โอ๊ย มันสิ้นเดือนเงินออกจ่าย เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นโต งานก็จักได้จักบ่ได้เนาะ
บ่เห็นหยัง
ว้าย เหลียวหาหยังบ่เห็น จักเขาสิจ้างโตยามใดแม่นบ่เนาะ มิตร เหมารถไปรับเพื่อนๆ มา
ไป ไป ไป
เออ นะครับ จอดรถมาไว้โกโก้นี่ครับเนาะ นะ พี่แหม่มสวัสดีครับ นะ พี่มิ้นเนาะ อดีตเมียซอนะ พี่ไทยมุงสวัสดีครับนะ พี่วรวุฒิ
วราวุธ
เออ วราวุธจอดรถมาโกโก้ มาห่มผ้าครับบัดนี้ พี่หนูต่ายสวัสดีครับ
พี่โดม
เออ
พาเดี๋ยวมาแต่ไส
มาแต่จันสี จันสี
เหมารถมาแต่ไสนี่
พี่มิตร พี่มิตร
พี่จอย พี่มิตร ค่ะ
เห็นเนี่ยว่ามากากมันโพสต์จังได๋ มากากนั่นน่ะ โพสต์ในชุมชนว่าจังได๋เกาะ ฮะ
อ๋อ เขาโพสต์ในเพจ
เออ โพสต์ในเพจ โพสต์ในเพจบ่ โอ้ย ตายแล้วครับ
เขาโพสต์ในเพจว่า เออ เรียนเชิญ บ่ เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ
เรียนเชิญบ่
เพราะว่า เดี๋ยวนะ
โอ้ มาจากจันสี
เป็นกำลังใจให้เด้อ
เออ ว่าจะแบนจันสีเพิ่นว่านะ ว่าจะแบนจันสี
เออ ขอเชิญร่วมแบนจันสี เออ ทำเกินกว่าเหตุกับครอบครัวอีหยวก
โอ้ แล้วมึงเดี๋ยวไม่ทำเกินกว่าเหตุติ โอ้
ไม่เกินกว่าเหตุบ่มึงเนี่ย
โอ้ย มักดีใหญ่เอ้ย
จนได้ขึ้นศาล
ด่าเขาน่ะจนหีอักเสบพุ้นน่ะ
จนได้ขึ้นฮอดศาล
จนได้ขึ้นฮอดศาล จนได้อุทธรณ์กันเนาะ จักมันไผแล้วอันนี้กะนะ
มันสิมาเอากระแสสังคมมาแบนบ่ คันว่าเขาเว้าผิดก็ฟ้องไปเลยจ้า เอาขึ้นศาลคือมึงนะ
แม่นบ่ มีเบิดนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ
เพิ่นสิเอากระแสสังคมมาถล่ม จส ร้อย
เอากระแสสังคมมาถล่ม จส ร้อยอีก
คันว่าเขาเฮ็ดเกินกว่าเหตุ
โอ้ยนะ
ไปฟ้องเลยจ้า นะ เอาขึ้นศาลบุญในศาล
มันสู้เขาไม่ได้ครับนะ เพราะอะไรครับ มันรุมกัดไงครับนะ รุมกัดจันสีไงครับ ตัวนี้แต่ละตัวแต่ละตัว เพราะอะไรครับ เขาอธิบาย
ริ้วล้อมันนี่รุม
ริ้วล้อนะครับ มันได้รับใบสั่งมาจากใคร จากอีหยวกไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ มันสู้เขาไม่ได้นะครับเนาะ เรื่องข้อกฎหมายก็สู้เขาไม่ได้นะครับ
เรื่องเหตุและผลก็ไม่ได้
เรื่องเหตุและผลมันไม่ได้มีเหตุมีผลเลย อีหยวกมันพูดนะ ไม่มีเหตุไม่มีผลเลย มันสู้อะไรเขาไม่ได้ครับผม
มีแต่เหตุผลส่วนตัว บ่มี
เขาพูดอะไรครับ เขาพูดแบบผู้ดี เขาพูดแบบผู้ดี แต่มันเจ็บบ่อยครับพี่น้องเอฟซี
มันฟังบ่รู้เรื่องตามบอกผู้ดีนั่น
นะ
มันต้องเว้าภาษาป่า
โอ้ มึงแบบมักแบบป่าเถื่อนบ่ ตบเซิงเลยบ่